มาเด้งตรงกลางเด้งตรงกลาง โอ้โห สนุกไหมคะ อันนี้เรียกว่าอะไร อันนี้เรียกว่าอะไรที่น้องกระโดดอยู่เรียกว่าอะไร แทมอะไร เทมโพลีน โอ้โห มีท่ากระโดดแบบยังไงบ้าง กระโดดแบบหน้าท่าไหนบ้าง อือหือ โอ้โห <laughs> สนุกไหม มีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยนะ ปินมาเล่นสไลเดอร์สีขาวให้ดูหน่อย
คุณแม่เราจะลงแล้ว
โอเค จับมือกัน อ๋อ มีสไลเดอร์2อัน
เดี๋ยวหนูไปสไลเดอร์อีกฝั่งนึงให้ดู
สุดยอดเลย ได้ หนูมาสไลเดอร์อันนี้ก่อนเหรอคะ อันนี้เป็นสไลเดอร์เล็กเหรอคะ โอเค เอาไปสไลเดอร์สีขาวให้ดูหน่อย โอ้ หนึ่ง สอง สาม
โอ๊ยเจ็บ
เจ็บอะไร แค่ฟูสิลูก เอามือขึ้นสิเวลาลงนะลูก กอดอกไงเวลาขึ้นนะ จะเล่นเทมโพลีนต่อ โอเคค่ะ ไปเลย โอ้โห สนุกใหญ่เลย คาเฟ่นี้เหลือปินคนเดียวใช่ที่เป็นเด็ก ก็เลยเล่นอยู่คนเดียวใช่ไหม
แต่เล่นคนเดียวก็ไม่เป็นไร
เล่นคนเดียวก็ไม่เป็นไร ก็สนุกเหมือนกัน สนุกไหม ปินหันหน้ามาทางนี้กระโดดหันหน้ามาทางนี้ค่ะ
มีร้องเพลงด้วยเหรอ มากี่โมง
โอ้ สุดยอด
ทำไมตามไม่เอาเสื้อมาด้วยวะเนี่ย
ปินหนาวไหมคะ
ไม่หนาว
ไม่หนาว ไม่สุดยอดจัง โอ้โห เทมโพลีนนี่มันสุดเจ๋งไหมคะ โอ้โหโอ้โห
สุดแสน
สุดเจ๋ง สนุกสุดๆเลย
ฮะ เหมือนเทมเปิล
เหมือนเทมโปเพื่อนหนูใช่ไหม เพื่อนหนูชื่อเทมโป โอ้สนุกใหญ่เลย เหนื่อยหรือยังคะ ยังไม่เหนื่อยเลย โอ้เอาเล่นต่อไปนะ
ดูสิ
ลูซี่ไม่ต้องรูดก็ได้ค่ะลูก เด็กๆก็เล่นระวังอยู่แล้วเวลากระโดดอย่าเพิ่งมากระโดดตรงนี้เดี๋ยวตกมานะคะ โอเคเด็กๆก็ไปกระโดดข้างในลึกๆค่ะ โอเค โอ้สุดยอดเลย โอ้ไหนเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย หันหน้ามาเต้นให้ดูหน่อยหันหน้ามาทางคุณแม่เหรอ โอ้เต้นเต้นเต้นโอ้ โอ้ยอย่าเอาหน้าลงไปอย่าเอาหน้าลงไปสิ <coughs> โอ้ชอบไหมคะ ชอบที่สุดในโลก